ดอกผักขยงยามฟ้าแดงคำลงมา แอบแอบเขียดจะนา ห้องยำฟ้าห้องหวนหวนเขียดโมเขียดตะปาดโอ้ยมาคือขาดเทละนอ คำแพง แอบแอบตะเวนสีแดง
โอ้เวียนหัว
อ้าวอีละ
จ๋า
ไปจะโอ้คือจามมวนขนาดแค่นอ เมื่อกี้ ก่อนที่ย่างเข้ามาได้ยินไอ้ของเพลงบ่ล่ะ
ได้ยินจ้ะ
เสียงไอ้เป็นอะไรล่ะพ่อที่เป็นห้องกับพ่อได้อยู่บ่
โอ้เป็นตาเครียด หยอกหยอกหยอก
โอ้ดีๆนะดีๆนะ
มีคะแนนให้
ให้เท่าไหร่
เต็มเท่าไหร่อยากได้เต็มเท่าไหร่
เต็มเอาเต็ม10พ่อมาต้องหลาย
เต็ม10ลองอีกลองอีกคือ
เขียดโมเขียดกาคำเหมือนบ่
พอ เขียดเขียด
ได้เท่าไหร่เนาะคะแนนเต็ม10
เอาไป
ฮะ มันก็ตื่นเต้นครับใช่ไหม โอ้ยตาย
ใจเย็นใจเย็น เอาไปแบบ
เล่าบัตรใดว่าใจเย็นใจเย็น
เอาแบบ รักษาน้ำใจกันหรือเอาความจริง
เอาความจริงเลยบ่ต้องตอแหลเลยลูกเอาความจริงเลย
อีกสักที
เอาบอกเลย
อีกรอบ
เขียดโมเขียดตะปาดโอ้
พอ
แม่มึงได้แค่เขียดตะปาดกูไม่พอใช้เลย
เอาความจริงเนาะ เอาความจริงเนาะ
เอาแบบห้องแบบไอ้ที่ห้องแบบจริงจังเลยเนี่ย
อ่ะ
หอมดอกผักขยงยามฟ้าแดงคำลงมา แอบแอบเขียดจะนาห้องยามฟ้าห้องหวนหวนเขียดโมกเขียดกาคำเหมือนหมอลำพากันมวนเมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมาสู่อีสาน
ฮิ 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 จะ เช ฮิ ฮิฮิ
กูบ่ทักจักเทือแล้ว ถ้าบ่ทักจักเทือมันก็สิไปจบเพลงทนตัวเฮ้อ
โอ้ขอโทษขอโทษอ่ะ
ให้ฟังหน่อยเดียวนึง
เพื่อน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 
โอ้โธ่
โอ้
เอาดิอ่ะคะแนนเต็ม10ให้ไอ้ลายปานใด
เอาไป 9.9
ขอบใจอีหล่ะเอ้ย
500
ก็คือ มี70 บาท
อ่ะ70 บาท
หัวแต่เบิกไปเลย70 บาทมื้ออื่นสิกินข้าวเช้าอยู่
มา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 
เอาหยังมาให้ไอ้เบิ่งนี่
คิวงาน
คิวงานหยังอ่ะ
นี่
มื้อใดอ่ะ
วันที่10
เล่าบัตรใดว่าวันที่10
เราบ้านนี่แหละ
บอก
วันที่ 10อุบล
เอาบอก
วันที่10อุบลราชธานี
ได้มาจำไหมอ่ะ
มาจำ50%
โอ้ยมาจำตั้ง50%ในห่างกูเบิก500ก็ยังบ่ทันได้
เอา มันเพิ่งหายโควิดเนาะ
โอ้ ตายตายตายมีลูกพี่ขี้เหนียวนี่ลำบากลำบน สรุปงานมีอะไรเนี่ยล่ะ
มีวันที่10ที่อุบล มี20ที่สุพรรณแล้วก็21
จ้ะ
22 23อยู่ที่ราชบุรี
โอ้
24 25 26จนถึงสิ้นเดือนอยู่บ้านไปเลย
<laughs> บ่มีงานติ
พักหายใจ
กะดิซักสุดทอนตัวสัน
แม่ จ้ะ โทรศัพท์มาไม่รู้ อ๋อโอเคจ้ะ รับโทรศัพท์
ตามสบาย
ฮัลโหล จ้า
โอ้จะเป็นดังคักเขียดหมอเขียดครับ
ปองเอ้ยปองบักปองปอง โอ้ตาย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 หมอ ยับไปกูดังได้ไหมโอ้กูอังกูอังแห้งปรึกษาได้หมอบ่อยแล้ว อยู่ฟังเด้
อย่างของมึงอีก
อยู่ทุกฟัง
ปัญหาอะไร มึงนี่ปัญหาหลายกว่ามูนะแต่กูเห็นมานี่
มันหลายอีหลีหมอขอถอดเรื่องนี่ขออีหลี
ไม่เป็นยังไง
เรื่องลูกนี่อุกอังแห้งอีหลีได้เดี๋ยวนี้
เป็นยังอีก
โรงเรียนนี่กูสิบ่ไปเรียนแล้วโรงเรียนนี่
เอ้า
ครูสอนคณิตศาสตร์สอนภาษาไทยบ่ได้เรื่องได้หมอ
บ่ได้เรื่องจังไหนเพื่อนถึงว่าเลย
เฮาสิบ่สู่ฟังเด้อ คณิตศาสตร์5 บวก 5เป็น10แมันบ่อันนี้เฮายังรับได้อยู่เด้เฮารับได้เพื่อน
แม่นตัว
บัดนี้จังไหน อัน5 บวก 5นี่คือเป็น10เนี่ยกูเข้าใจอยู่7 บวก 3เป็น10มึงเห็นบ่ ครูโรงเรียนไหนมาสอนแนวนี้
มันก็ถือตัวล่ะ
8 บวก 2เป็น10
มันก็ถือตัวล่ะ
เอามันถึกจังไหนล่ะมันต้อง5 บวก 5ต้องเป็น10บ่พ่ออีกได้บัดนี้
ไม่ยัง
เอาภาษาไทยอีก เฮือนเฮา เอิ้นพ่อเอิ้นแมนบ่อีพ่ออีแมนบ่ ลูกกูบ่วางไหนมึงบ่
หลวงวางไหน
มารดา เอิ้นแม่มันมารดาเมื่อเอิ้นกูบิดามาสั่น
เอาเขาว่าเอิ้นถือกับตัว
มันถือจังไหนมันก็สมัยตอนกูเรียนเด้ father mother
คือมึงนี่บ่เข้าใจหมอเข้าใจบ่ภาษาคู่กับภาษาเฮามันคนละอย่างกัน
เอา มันยางจังไหน
อยู่บ้านน่ะเฮาเอิ้นอีพ่ออีแม่ได้แต่อยู่พุ่นเขาต้องเอิ้นบิดามารดา
กูบ่ให้เรียนหรอกจังได๋กูก็บ่ให้เรียนโรงเรียนกูบ่ให้เรียนแน่นอนเลยครูแนวนี้สอนบ่รู้เรื่องมึงไปบอกเอาไปออกให้กูได้ไปหมอไปกูบ่ไหวแล้วกูนี่คือตัดอีหลีได้หมอเอ้ย
เอาจะสีสมอ
เฮ้ย
กูแนะนำให้มึงเด้อในฐานะที่กูกับมึงเป็นเพื่อนกันนะ เอาลูกมึงออกจากโรงเรียนซะ
กูก็เสียออกอยู่นี่แหละ
แล้วหลังจากที่มึงเอาลูกมึงออกจากโรงเรียนปั๊บ
ถือบอกโง่ถือบ่นี่
มีเงินธนาคารจาก 4-5 หมื่นบ่
โอ้ยมี
ไปซื้อคุ้ยให้ลูกเลี้ยง
ฮะ เอาจะไปซื้อได้จังไหน มันซื้อบ่ได้
เอาเงิน40,000มึงอะ ไปซื้อคุ้ยให้ลูกเลี้ยงเด้อเพื่อน
โอ้ตาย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 
ไปเอาลูกออกจากโรงเรียนซะ
ฮะ
เอาสิละเพื่อน ไป
โง่ถือบ่หมอ
ถึก มึงบอกถึกครับ ไปใส่กับไปเพื่อนไป
สอนจังไหน8 บวก 2เป็น 10โง่บ่ว่าหมอ
แมนคู่โง่ คู่ปึก
เฮ้ยเนาะ
คู่ซัว
ไปเอาแม่นเพื่อน
โรงเรียนแบบนี้บ่สมควรให้มึงให้ลูกมึงเรียนอยู่
ถือต้อง
ไปพาลูกมึงออกพาลูกมึงไปเลี้ยงควายเพื่อน
ครูมันสอนสิมันไม่อยู่หนจังไหน
มันใส่บ่ได้
บ่ได้
ถ้าเป็นกูกูก็เอาลูกกูออก
เอาออกบ่
แม่มันสอนได้จังได
เอ๊ะ
บอก8 บวก 2ได้10
10นี่แหละมันต้อง5 บวก 5เป็น10 มันยังสิแม่น
ถูกต้องเพื่อน พาลูกมึงออกจากโรงเรียนซะแล้วก็ไปพากันไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
โอ้ตาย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  กูขั้นหัว
ไปเพื่อนไป
โอ้ยเนาะ
ไป
ฮะ
ไป
โง่ถือมันบ่
ถือเพื่อนถือ โอ้ดีครับ
เฮ้ยเรียนรถอันมาจากไหนก็ตรงนี้ก็ได้โอ้ย
ไปเรียนรถเกะกะเขา
ฮะ รถผู้ไหนล่ะ รถคอยบ่ โอ้ย
หมอนี่เฮ็ดงาน
ถือเพื่อนบ่
หมอนี่เฮ็ดงานบ่เต็มหน้าที่ได้นี่
มันเป็นไงก่อน
มาเครื่องโตมันมาบ่เต็มโตบัก
เว้ยเนาะวนกุมารทองมาหันเนาะ โอ้ยตื่นเบิดเลย
ไปพาลุงไปเลี้ยงกล้วย
ถือว่าเพื่อน
ถือเพื่อน
ดีละ
นี่มึงบอกแบบมึงบอกถือนะแต่ถ้ามึงอยู่กับกูอีกมึงถือคือกัน
แม่นบ่
แม่น
กูฟ้าไปก็ได้นะ
ไปเพื่อนไป
คู่แนวไหนมาสอนแนวนี้ โอ้ยเนาะ
โอ้ยบัก ปึกเอ้ย พาลุงไปเลี้ยงกล้วยไหม คุยกับมึงนอนดีกว่า
เฮ้ย สิได้บ่ละขอสิได้บ่สิได้บ่ละขอสิได้บ่เอา ตาย พวกน้องๆซ้อมกันเอาพี่ซ้อมน้ำในครับพี่อุ่นซ้อมน้ำในเอา เอา เอา โอ้ย สักรอบปะตะตะปะตะ สามีอูดก็มีความสุขแล้ว น้องกับน้องยัง อาจารย์เอสวัสดีจ้า อาจารย์ สวัสดีจ้า มื้อนี้ พี่อูดมา กาสมาหาพวกเจ้าสบายดี กินข้าวไปน้อกินข้าวไปน้อโอ้เห็นงานอะไรเด้อมือมันหงิกมือหยังเบิดเด้ พี่กะว่า สิมา ขอเลี้ยงเขาเจ้าของอะนะ ได้บ่ ได้บ่โอ้ย เนาะ มัน มือนี้ วันนี้เขาถือเลขแต่พี่อุ๊ดบ่ยังหรอกพี่อุ๊ดคือขอแบบว่า พี่อุ๊ดจะขอเลี้ยง เขาสักมื้อนึงจกข้าวเหนียว ลาบเป็ด แซ่บๆต้มนอนโอเคบอ จ้า
ไออู
ว่าจังไหนจ้าน้องลา
คิดฮอ
คิดฮอดกะ ซอยบ่ได้เพราะว่าพี่อุ๊ดมีคิวแล้วเพราะว่าพี่อุ๊ดมีคิวกับ ตะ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 โอ้โหแต่งตัวเปรี้ยว ซื้อหยังก่อนนะพี่อุ๊ดลืมเหรอซื้อหยังวะ ซื้อหยังก่อนซื้อหยังก่อนนะ ซื้อหยังก่อน อย่า บ่อย่าไม่ต้องบอกหรอกซื้อหยังนะซื้อหยังนะ
จู
จุบก็น้องจุบ พี่ <laughs> สิขอเลี้ยงเขาน้องจุบมื้อนี้คิวต่อไปค่อยว่ากันไปย่า
โอ้ยแต่ข่อยหิวข้าวแหน่
มื้อนี้ ฮะ หิวข้าวพี่อุดก็บ่ว่างคิวนี่เพราะว่าพี่อุดมีคิวเสียเหลือเกินมีคิวแล้ว
แหม
น้องจุบ น้องจุบครับโอ้ย
เด็กใหม่มานี่ก็อ้อยแท้ๆเนาะ
เฮ้ย
เดี๋ยวนี้เมียเจ้าบ่ว่าแท้
เมียพี่อุดพี่อุดบ่มีเมีย พี่อุด
อย่าทำลืมลืมกันลืมกัน
มีแค่กรีกอย่างเดียว
อีหลีบ่
อีลาเห็นบักอูจุบ่ละ
มีแค่กรีกครับผม
บ่มีเมียจริงบ่
พี่อุดสิขอเลี้ยงเขาน้องจุ๊บมื้อนี้
กันดิ คักแน่เนาะมึงเนาะ
พี่อุดเป็นเจ้าภาพเลี้ยงน้องจุ๊บ เต็มที่เลย
โอ้
โอ้น้องจุ๊บโอ้ย
บักพิปรอ
โอ้
การงานก็มีคือว่าไปหาเฮ็ด
จะเห็นสิน้องจูบช่วยพี่ด้วย ดูจูบโอ้ยดูดิ
เศร้าสะก่อนเศร้าสะก่อน้
จูบโอ ยน้องจูบพี่
บักอุ๊
จังไหนดูดิ
มึงนี่มันซัวคักซัวแน่อีหลีเนาะ
เข้ามันสิชวนน้องเข้าไปกินข้าวอยู่กูสิชวนน้องไปกินข้าว
จิกลิกจอกหลอกน้องเป็นผู้หญิงผู้หญิงมึงมาแตะอังแตะอังน้องเขาได้ยังไง
จิกลกจอกลก
แดนเซอร์น่ะมึงไปเบิงดูแลเลยยัง ไปหา ไป
เพื่อน
มึงนี่มันบ่หูเรื่องเลย
กูนัดน้องจุ๊บกินข้าวด้วยเว้ย
ไปกินอย่างน้องเขาให้งานไปกินเขาไหน
กูนัดแล้วมึงไงกูเสีย คำนัดเลยเพื่อน
เฮ็ดจังใด
กูขอเถอะมือนี่
บ่ไปหาเหตุการณ์ในงานน้องเขาทาเต้นอยู่นั่นน่ะ มันบ่เป็นไปได้ที่มึงสิมันหลีผู้ทรงผู้สาวนี่ไป
กูแล้วกูคุยมึงแล้ว เฮ้ยหาเว้ย
โอ้ยบัก ซาดซัวบักบ่มียางอายเอ้ย นี่น้อง แม่ จังเป็นซัวนะมึงบักอูดเอ้ยตา
ตรงนี้
<laughs>
ใช่ค่ะ
อยากเป็นสู่ ทูลหัวย่านผัววา อยากอยู่ไกล การด่า ย่านแม่เห็น อยากอยู่แนบสนิทชิดเชื้อสุขเศร้าแรง อยากสิเป็น เช่นหนึ่งผ้า อาดามา โอ้ยลาเอ้ยดากเป็นดากนมเป็นนมแทนอ ว่าจะได้ละเนาะลา แตกแม่มึงแตกบอมึงมาดีแตกบอ
งานสอบไปไหม
ไอ้บ่เกี่ยวไอ้มาสื่อก๋วยเตี๋ยวป่า
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่